สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะรถครอบครัว SUV 7 ที่นั่งนะคะ วันนี้เราอยู่กับคันนี้เลยค่ะกับ ISUZU ALL NEW นะคะ MU-X 1.9 Blue Power นะคะ สำหรับคันนี้เป็นรถปี 2020 เลยนะคะ ไมล์หลักหมื่นต้นเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญค่ะ มาพร้อมกับราคาพิเศษนะคะ 939,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถ SUV ราคาถูกแบบนี้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ไมล์น้อยแบบนี้นะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ อย่าพลาดกันเลยนะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างวันนี้หยกจะพาไปรับชมกันรอบคันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันจากที่ตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะคะ มีโลโก้ ISUZU นะคะ ตรงกลางไฟหน้านะคะโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟด้านล่างนะคะ LED นะคะ ตัดหมอกคู่หน้าเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวดอกยางนะคะ ดอกยางนะคะ มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ ลูกค้าปี 2020 นะคะ ดอกแน่นๆ พร้อมใช้งานค่ะ แล้วก็แม็กนะคะขอบ 18 แบบนี้เลยนะคะไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้นะคะ ตรงฝั่งกระจกทั้งสองข้างของตัวรถนะคะ ที่จะเปิดจะเป็นโครเมียมแบบนี้ทั้ง 4 บานนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่มารับชมกันภายในนะคะ ภายในตัวรถเป็นภายในสีดำแบบนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็มาเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยเนาะ กระจกมาพร้อมกับตัวกระจกไฟฟ้านะคะแล้วก็ฝั่งคนขับเป็นกระจกออโต้นะคะ ระบบ central lock มีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวปุ่ม auto stop นะคะมีมาให้ แล้วก็การลื่นไถลการลื่นสะบัดก็มีมาให้เช่นกันนะคะ แล้วก็ traction control ลงที่ลาดชันนะคะ แล้วก็ ในส่วนของตัวพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction เนาะสามารถ เพิ่ม volume ได้นะคะ ลด volume ได้ค่ะ รับซ้ายวางซ้ายค่ะ แล้วก็ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้นะคะ รวมไปถึง cruise control นะคะ ปรับความเร็วคงที่ก็มีมาให้เช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวเรือนไมล์อยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ 16,000 กิโลเมตรค่ะรถเพิ่งเข้ามากันเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ หยกหยิบมารีวิวให้กับลูกค้าในช่องของเราได้รับชมก่อนเพื่อนอีกเช่นเคยนะคะ